แฟนคลับโล่งอกพระเอกสุดฮอตคนนี้ผ่อนผันเกณฑ์ทหาร เป็นอีกหนึ่งพระเอกดาวรุ่งมาแรงอย่าง มีนนิชคุณขจรบริรักษ์ นับได้ว่าตอนนี้หนุ่มมีนมีผลงานโดดเด่นมากมาย มีแฟนคลับติดตามจำนวนมากและช่วงนี้ก็มีการเกณฑ์ทหาร จากที่หนุ่มมีนเคยผ่อนผันมาแล้ว ล่าสุดปีนี้หนุ่มมีนก็ขอผ่อนผันต่ออีกครั้งจ้าทำแฟนคลับฮือฮาทั้งโซเชียลบ้างก็บอกว่า ปีนี้พี่มีนขอผ่อนผันจ้า น้องไม่ได้จับแล้วนะคนที่บนไว้แก้ได้เลย โล่งใจไปเลยนอนแทบไม่หลับตื่นเต้นแทน นอนไม่หลับเลย ทำใจไม่ได้ผ่อนผันไปก่อนนะนิชา ดีใจด้วยนะคะ ลุ้นแทบตายอ้ายผ่อนผันเจ็บครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะผ่อนผันจะใบดำใบแดงนะเวลานี้ก็ยังไม่พร้อมที่ให้ติดอ่ะ